นี่วันนี้เบื้องบนส่งอะไรมาให้ครูรู้ไหม ครูบอกแล้วว่าครูทำงานให้จักรวาล ไม่งั้นครูจะกล้าเปิด เปิดแบบนี้ได้ไง ตอนแรกครูทำทัวร์ ครูไม่ได้มาทำตัวนี้หรอก แต่จักรวาลดีดให้ครูมา
เขาส่งมาเนี่ยเขาคงไม่ไหวแล้วเราเหลือขอเหลือเทอะเพ้อเจ้อมั่ง
ดีดให้ครูมาจักรวาลพูดกับครูว่ายังไงรู้ไหมวันนี้ จักรวาลส่งมาแล้วบอกกับครูว่า มีกำลังแค่มด คิดจะเขย่าทั้งขุนเขา ช่างโง่เขลาแท้ อันนี้จักร
ว่าคนอื่นเขาโง่ ตัวเองในเมื่อสำเร็จญาณแล้วเป็นอรหันต์แล้วทำได้ทุกอย่างแล้วว่าคนอื่นเขาโง่ยังไม่ปล่อยวางและอย่างเงี้ย ใครก็จะไปเชื่อถือ
ครูทำภาพเสร็จแล้วครูจะโพสต์หน้าเพจนะ มีกำลังแค่มดคิดจะเขย่าทั้งขุนเขา ช่างโง่เขลาโดยแท้ค่ะ
จะโพสต์ทำไมหน้าเฟซในเมื่อตัวเองเจาะจิตได้ก็เจาะจิตคนนี้เจาะจิตคนนี้เขาไปหาเขาดิมาใส่เทคโนโลยีทำไมบ้าไปใหญ่
จักรวาลคือแม่ครู แม่ครูคือจักรวาลจริงๆค่ะ
ลืมไปแล้วเหรอว่าเรามีพ่อแม่ที่ให้กำเนิดจากวางให้กำเนิดมาเหรอ เลอะเทอะ
สมัยก่อนครูก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละ ครูก็
ทำไมสมัยก่อนเป็นมนุษย์แล้วสมัยนี้เป็นอะไรเป็นแย้ไงโอ้โหกูอยากจะบวชไปศึก
หลังจากที่ครูไปกราบพระบรมสารีริกธาตุ พลังไหลออกมาจากพระบรมสารีริกธาตุ หลังจากนั้นจิตครูเปลี่ยนเข้าสังขารุเบกขาญาณ
ทำไมไปกราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วนิสัยเปลี่ยนเลยเหรอ ที่เปลี่ยนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้เราเป็นคนดีให้มีจิตสำนึกแต่เราลืมไปมั้ง
โอ้ อ้าว นี่ที่บรรลุธรรมมันอยู่ตรงนี้อีก เนี่ยเบื้องบนเป็นคนมาเปิดประตูให้ครู
ทำไมเบื้องบนเปิดประตูให้เบื้องบนไหนล่ะเขาคงใช่เราออกมาเขาไม่ไหวแล้วเขาเห็นเราบ้าดิ
ครูเห็นหน้าฝาแฝดครูเลย เห็นจิตที่เป็นฝาแฝดครูเนี่ย มองหน้าครูแบบเนี้ย
ทำไม ฝาแฝดเห็นฝาแฝดตัวเองเหรอ ที่จัดจำกันได้เราเคยบ้าด้วยกันทั้งคู่ <laughs> แล้วเธอโอ้โหกูอยากจะบวชไปศึก
กลัวครูเรื่องอะไรครูน่ากลัวหรอ
แล้วเขาเห็นเราบ้าดิ ทำไม
หลังจากนั้นครูก็ทวนอริยสัจสี่ก็จบโสดาบันหนึ่งรอบ
บอกจบโสดาบันเลยเหรอเนี่ยเราจบโสดาบันแล้ว ยังเลอะเทอะเละเทะอย่างเงี้ยเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยเหรอเรียกจบโสดาบันเนี่ยหัวงั้นไม่เรียนแล้วเสียเงินสองหมื่นห้าเสียดายเรียนแล้วต้องมาเลอะเทอะแบบเนี้ย
อ๋อ เขาบอกว่าครูขายแม่มด
ไม่ไหวแล้วเขาเห็นเราบ้าดิ
จิตครูนะคะ สามารถลอยออกไปนอกเหนือหลุมดำได้ จิตครูเคยเห็นหลุมดำ
ทำไมอะไรหลุมดำมันคืออะไรหลุมดำเนี่ยหลุมดำโดเรมอนน่ะเหรอ ฮะไปเจอที่ไหนมาโอ้โห กูอยากจะบวชไม่สึก
จิตมนุษย์ร่างมนุษย์ไม่สามารถเข้าไปได้แต่จิตมนุษย์สามารถเข้าไปได้ค่ะครูสามารถเข้าไปเลยทะลุประตูหลุมดำค่ะเลยทะลุไปอีกในนั้นมีแต่ความว่างและสูงที่สุด มีมีคนที่เข้าไปได้อยู่เพียงแค่ไม่กี่คนค่ะ มีระดับพระพุทธเจ้าแล้วก็ระดับครูเท่านั้น